สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Wuthering Waves ทุกคนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปการสรุป ข้อมูล Patch 1.0 และ patch เปิดเกมของ Live Official ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเนื้อหามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะ อย่างแรกเลยที่เราจะได้รับจาก กิจกรรม pre-register สำหรับเกม Wuthering Waves นะครับ ก็ 30 ล้านนะ เราถึงไปแล้วนะครับ 30 ล้านเนาะเราก็จะได้กาชาตู้ถาวร 20 โลนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตู้ limited ครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกจะเป็น คุณจีหยานนั่นเองครับเพราะหนุ่มหล่อของเรานะครับ ก็จะมี rate up อยู่ที่ 50% นะครับ ถ้าหากคุณหลุดการันตี 5 ดาวไปแล้ว การันตีถัดไปคุณจะได้จีหยานอย่างนั่นเอง โดยไม่ต้องสงสัยนะครับ โดยที่ข้างตู้ก็จะมี ตระกูลหัวแดงทั้งหลายนะครับเห็นในตามรูปนี้เลยครับตระกูลหัวแดงนะ ต่อไปก็จะเป็นตู้อาวุธประจำตัวของจีหยานนะก็จะเป็นอาวุธเหมือนดาบปะเหมือนดาบยาวนะ ก็การันตีอยู่ที่ 80 โลนะครับ ซึ่งตู้นี้จะไม่มีหลุด rate แน่นอนครับ จะการันตี 100% นะครับ โดยจะมี4ดาวอยู่ข้างตู้ตามรูปนี้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นตู้ของอาเจยินหลินคนสวยของเรานะครับ ตู้อาเจคนนี้ก็จะมาให้เราเปิดในวันที่ 13 มิถุนายนเนาะเป็นครึ่งหลังของ Patch 1.0 นะครับ ใครอวย ผมอวยนะครับ เตรียมเปิดได้เลยนะ แล้วก็ข้างตู้ก็จะมี ตามรูปนี้เลยนะครับผมนะ4ดาวตามรูปนี้นะ และแน่นอนมีตัวละครก็ต้องมีตู้อาวุธประจำตัวนะ ก็นี้จะเป็นอาวุธประจำตัวของยินหลินนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย เหมือนเดิมการันตีอยู่ที่ 80 โลนะครับ การันตี 100% ไม่มีหลุดนะครับผม ต่อไปจะเป็นในตู้ของมือใหม่นะครับ ตู้มือใหม่ก็จะการันตีอยู่ที่ 50 โลนะ 50 โลมีส่วนลด 20% ดังนั้นตั๋วที่เราจะใช้มีเพียงแค่ 40 ตั๋วเท่านั้นนะครับ และตู้นี้หลังจากเราเปิดได้ 5 ดาวแล้ว เปิดจนหมดแล้วนะครับ มันจะสุ่มให้เราเนาะ 5 ดาว 1 ตัวนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเปิดตู้ถาวรมาให้เรา 1 ตู้นะครับ โดยที่ตู้ถาวรนะใน 80 โลแรก มันจะการันตีให้เรา แบบเลือกได้นะครับหลังจากที่เราเปิดตู้มือใหม่ไปแล้ว 50 โลใช่ไหมครับ เราก็ไปเปิดตู้ถาวรอีก 80 โล เราก็จะได้เลือกตัว 5 ดาว 1 ตัวในตู้ถาวรได้ 1 ตัวนะครับ เราอยากได้ตัวไหนก็เลือกตัวนั้นเลยนะ โดยที่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตู้ตัวละครไปแล้ว ต่อไปมาตู้อาวุธบ้างดีกว่านะครับ ตู้อาวุธเนี่ยก็เราสามารถเปิดโดยที่เราจะเลือกอาวุธอะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากได้เนาะ การันตีอยู่ที่ 80 โลเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีหลุด rate นะ จะได้ตัวของอาวุธที่เราอยากได้นะครับ โดยที่ในระหว่างที่เราเปิดนะเราสามารถ เปลี่ยนอาวุธไปมาไปมาจนกว่าจะออกการันตีให้เราได้เลยนะครับ หรือจนกว่าจะออก 5 ดาวอาวุธ 5 ดาวหน้าตู้ให้เรานะ สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาร้านค้าครับร้านค้าแห่งความเกลือนั่นเองนะเราจะมีเศษหลังจากที่เราเปิดกาชาได้เนาะสมมติว่าเราอยากได้ตั๋วเพิ่มนะเราเกลือเราอยากได้ตั๋วเพิ่มนะครับเปิด4ดาวซ้ำอะไรประมาณพวกเนี้ยเราก็เอา แต้มพวกนั้นนะมาแลกได้นะครับโดยที่จะแลกโดยใช้แต้มอยู่ที่8ต่อตั๋วกาชา1ตั๋วนะครับ แล้วก็จะมีอื่นๆให้เราแลกได้แล้วคุณเห็นไหมเนี่ยตามรูปนี้เลยนะ หัวข้อถัดไปเรามาพูดถึงอีเวนต์ภายในเกมบ้างดีกว่านะครับอีเวนต์ภายในเกมเนี่ยก็จะมี login 7 วันนะครับโดยที่ login 4 วันแรกจะได้ตั๋วกาชาตู้ถาวรมา4ใบนะครับวันที่ 5 จะได้ตัวละคร ตามหน้าปกนี้เลยนะตามรูปแบนเนอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็วันที่ 6 วันที่ 7 ก็จะได้ตั๋วกาชาตู้ limited วันละ 2 ใบนะครับ อีเวนต์ถัดมาจะเป็นอีเวนต์การเติบโตของ ID เรานั่นเองนะโดยที่ Level ID เราเพิ่มจาก 5 15 25 35 แล้วก็ 45 นะครับแต่ละขั้นก็จะมีของรางวัลแจกให้นะโดยรางวัลที่ 5 15 และ 25 จะเป็นตั๋วกาชา แล้ว 35 ก็จะเป็นตั๋วกาชานะครับก็จะเพิ่มขึ้นไปตามลำดับนะ ทีเด็ดก็อยู่ที่เลเวล 45 นะครับตัวเกมจะแจก กล่องอาวุธ 5 ดาว 1 กล่องเลือกได้นะครับคุณอยากได้ชิ้นไหนเอาไปเลือกเลยที่เลเวล 45 แถมเพชรให้เราอีก 1,000 เพชรนะครับ อีเวนต์ถัดไปนะครับจะเป็นอีเวนต์ในส่วนของ หอคอยนะครับหอคอยเนี่ยก็ถ้าเราเคลียร์ไปได้สูงๆนะก็มันจะเป็นเหมือน roguelite ครับมันจะมี buff ต่างๆให้เราขึ้นไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นใช่ไหมแล้วก็รางวัล ของหอคอยชั้นนี้รางวัลของหอคอยนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวนี้ฟรีๆ1ตัวนะครับ ก็ใครสนใจก็ไปเล่นได้เลยนะครับ อีเวนต์ถัดไปได้เป็น Special Event ของ Patch 1.0 นะครับอีเวนต์นี้ก็มีของรางวัลแจกนะมีการ์ด เอโคแจกให้เราด้วยนะคุณเห็นไหมในที่นกนั่นน่ะ อีเวนต์นี้ก็จะมีของรางวัลให้เราไปแลกเหมือนเช่นเคยเหมือนอีเวนต์ต่างๆนะครับ ถ้าเรามีเวลาก็เข้าไปเล่นนะของฟรีนะใครๆก็อยากได้นะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของร้านค้าอีเวนต์นะที่เราจะนำแต้มต่างๆที่เราได้จากการเล่นอีเวนต์เนี่ยเอามาแลกนะครับ นะมันก็จะมี ของตีบวก เอโคนะครับแล้วก็มีเพชรด้วยนะแล้วก็มีเอโคตัวหนึ่งนะครับนี่นกตัวนี้นะครับให้เราเอามาใช้ได้นะครับแล้วก็มีอื่นอีก ตามรูปนี้เลยนะ อีเวนต์แรกไม่พอ Special Event ถัดไปนะครับก็จะเป็นหลุมมิติแบบนี้เนาะก็เหมือนเดิมครับมีของรางวัลแจกให้เราอีกแล้วนะโห จุใจมากๆเลยนะสำหรับ Patch 1.0 เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของอีเวนท์ที่จะมาในครึ่งแรกกับครึ่งหลังนะครับถ้าผมให้เดานะมันไม่น่าจะมาให้เล่นเราเยอะมากขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาอีเวนต์นะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ก็จะมี Special Event เพิ่มมาอีกนะOverdash Club อีเวนต์ในเกี่ยวกับการไต่อะไรสักอย่างเลยนะ ก็มีของแจกให้เราอีกแล้วนะ มีเพชร แล้วก็ไอเทมต่างๆเนาะของอีเวนต์นี้นะ โอ้โหว่าจุใจมากๆเลยอีเวนต์ใน patch 1.0 นี่นะครับ เยอะแยะเลยนะ ก็มีอีเวนต์ให้เล่นตลอด patch เลยนะ เราก็ไปเล่นกันให้อิ่มหนำสำราญจุใจไปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาของ patch 1.0 นะ กิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่จะให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ย มีทรัพยากรฟรีๆกาชาฟรีทรัพยากรในการปั้นตัวละคร แล้วก็เนื้อหาในเรื่องเกมให้เล่นอย่างจุใจมากๆเลยครับ แล้วคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้ายังไงก็ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe อะไรพวกนี้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันที่เกมเปิดนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
This is the time. The unknown is calling, so I cross the line. I'm breaking out, got no more doubt to raise your voice up higher. I'm crashing through the silence. I'm coming with the rising tide.